ช่วงนี้สนับสนุนโดยตะวันกลิ่นซุกี้ซีฟู้ดอร่อยเต็มเต็มไม่มีกั๊ก
กลับมากับตุ๊กกี้ตุ๊กกี้โชว์ค่ะ
ครับ
และช่วงนี้ยังอยู่กับพี่โหน่ง
คลึกคลื้นมากวันนี้
อยู่
เอางี้พี่โหน่งถามแบบคำถามบ้านๆเลย
ชาวบ้าน
อือฮึ
ความอยากรู้ของหนูนะ
อ่าฮะ
ถามเลยว่า ตรงไหนของรถฮาร์เลย์ที่บอกว่าแพงอะ รู้เลยว่าตรงนี้คือแพง
แพงเหรอ เอางี้เดี๋ยวพี่ไม่ค่อยรู้หรอกว่าคันไหนแพงคันไหนถูกอ่ะจริงๆมันแพงทุกคันแหละเอาเชิญกูรูดีกว่า
มาดูว่าคันเด่นๆ
ผู้รู้เลยคนนี้เขาบอกว่ามีงานไหนเขาจะไปทุกงานแต่ชื่อเขาเรียกยาก
เหรอ แล้วพี่เรียกเขาว่าอะไร
พี่เรียกเขาเอ้ยทิศ
เอ้ยทิศเรียกอีกรอบนึง
แต่ชื่อเขาเรียกยากมากเชิญหน่อยฮะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ปรบมือ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวชื่อเขายาวมาก
อะไรครับ
ชื่อ
สวัสดีครับผมก็จุกจั่มจ้ำม่ำโดมิโนโตโร่ป๊อปคอร์นครับ
ครับผมนะฮะผมจำ
นั่นไง
พี่นง
แค่ป๊อปคอร์นครับผม
พี่ป๊อปคอร์น
จักรจันทร์จำมั่มป๊อปคอร์น
โอเคครับใช่ครับจุกจั่มจ้ำม่ำโดมิโนโตโร่ป๊อปคอร์น
เขาจะรู้
จะบอกว่าคำว่ากูรูเนี่ยต้องรู้
ครับผม
จริงรู้ลึกรู้ลึกรถพี่ที่ขับมาวันนี้รุ่นอะไรคะ
ของผมก็เป็นอิเล็กต้าเป็นปี 2001 ครับเก่าหน่อย
คือคันนี้ใช่ไหมฮะพี่
คือคันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นี่
คันนี้ฮะซึ่งเราเมื่อกี้
ความพิเศษ
แต่คันนี้พี่จะขี่ไม่ได้
เราก็เห็น
เพราะว่า
มันหนัก มันใหญ่แล้วรถเนี่ยมันต้องให้เหมาะกับตัว
อ๋อ
ฮะ
คือขี่แล้วเราสบายไม่ให้ขี่แล้วเราแบบว่าเมื่อย
ค่ะ หนูถามเลยค่ะว่า
อ่ะ
ถ้าบอกเขาเรียกว่าอะไรหายง่ายไหม
หายง่ายเพราะว่าปกติมอไซค์จะโดนโจรกรรมบ่อยถ้าเป็นฮาร์เลย์เนี่ยมัน
หายง่ายไหม
หายไหม
ขโมยยากหรือมันหายง่ายครับพี่
หาย
มันก็หายก็มีเคยเจอ
ค่ะ
อ่าฮะ
แต่หายแล้วไม่เจอนะแต่เจอเหตุการณ์ที่หาย
อ๋
อ๋อ
บางที
อ
เพราะว่าบางที
หายจอดอยู่บ้านหายก็มีเพราะเมียเอาไปซ่อน
ที่หายไปก็คือบางคนอาจจะ ผู้รู้ฮาร์เลย์จริงๆถึงจะมาเอาไปได้เพราะว่ามันจะมี
อ๋อมีวิธีของมันอยู่
สวิตช์ที่เปิดเขาจะรู้เฉพาะ
อ๋อ
ใช่มัน
ฮะ
บางคนนึกว่าจะมีกุญแจเอากุญแจไปไขไม่ใช่มันจะเป็นตัวบิดอย่างตัวรถคิงตัวเนี้ยฮะ
มีตัว
ค่ะค่ะ
มันมีชิปอยู่
ไม่ใช่ชิปมันเป็นกุญแจตัวเนี้ยฮะ
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่เป็นไร
โอ้
อันนี้ก็เรียกชิปหายฮะเพราะมันหายไป
โดงไม่เป็น
โอ้โทษที
แล้ว
เขาเรียกชิบหายอ๋อ
คือบิดอย่างเงี้ยก็เป็น
ก็เป็นเข้าไฟขึ้น
ก็ไฟขึ้นได้เลยแต่ถ้าเกิด
จ้ะ
อ๋อ
สมมติว่าบางทีเขาจะเป็นกุญแจล็อกตัวเนี้ย
ค่ะ
ล็อกตัวนี้ปุ๊บตัวนี้ก็จะบิดไม่ได้
อืม
แต่ถ้าเป็นกุญแจตัวอื่นก็สตาร์ทไม่ติดเพราะว่ามี
อ๋อ
consumer core fail
ใช่ครับพี่
โอ้
อ๋อใช่ถูกต้องนะครับ
โอ้โห
ใช่แหละครับผม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับคืออย่างตัวนี้จะเป็นสวิตช์พวกนี้ฮะพวก
ไว้ เออ
เฉพาะอย่างพี่ตุ๊กกี้เขาอาจจะไม่รู้เพราะว่า
อ่า
ใช่ใช่
นึกว่ามีกุญแจมาไขแล้ว
มันต้อง
หมอขายได้เลย
ก็ไขเลย
แสดงต้องเป็นคน
แต่ไม่
ไม่ได้
ที่รู้เรื่องฮาร์เลย์อยู่บ้าง
ใช่ผู้ที่มี
ใช่ไหมฮะ
แล้วถามอีกเลยว่า
ประสบการณ์เรื่องฮาร์เลย์ครับ
น้ำมัน
ชิ้นส่วน
อ่า
ชิ้นส่วนส่วนไหนของฮาร์เลย์ที่แพงที่สุดพี่
แพงสุดน่าจะเป็น
น่าไปคันนู้นดีกว่า
น่าจะเป็น
ดูนู้นดีกว่า
แพงสุดนะเอาแพงสุดว่า
เอาคันนี้ดีกว่าครับคันนี้ดีกว่าครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยเป็นปี
แพงสุด โอ้ย
2012 เป็น Screaming
ค่ะค่ะ อันไหนแพงสุดพี่ในชิ้นส่วนของรถมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์อะ
ตัวพิเศษ ผมคิดว่าน่าจะเป็น
ผมว่าแพงทุกส่วนนะมั้ง มันก็ทุกชิ้นน่ะมันมีราคาหมดอ่ะ
มันแพงทุกชิ้นนะฮะถ้าเป็นจริงๆก็หัวใจก็คือเครื่องอะครับ
ค่ะ ออกเครื่อง
แสดงว่าเครื่องจะสำคัญมากเครื่องที่แรงที่สุดประมาณเท่าไหร่ฮะของฮาร์เลย์
เครื่อง ตัวนี้จะพิเศษหน่อยเป็น ตัวนี้ก็110 คิวบิตเป็นตัว
ประมาณกี่ซีซีครับพี่
Screaming ที่เขาแต่งจะประมาณ 1,800 กว่า 1,800
1,800นี่ถือว่าสูงสุดนะ
ตัวนี้จะมีความพิเศษอยู่ถ้าอยู่รังสิตเนี่ยลากเกหนึ่งถึงนครนายกเนี่ย
อ่าฮะ
พังครับ
พังแน่นอนครับผม
เฮ้ย
มันปังอยู่แล้ว
มีคำถามคือ
เออ
ราคารถไม่ธรรมดา
อ่าฮะ
หนูถามไอ้เรื่องน้ำมันเลยพี่
ใช้น้ำมันอะไรไหมพี่
แพงไหมน้ำมันอ่ะบิดหนึ่งครั้งนี่
น้ำมันตอนนี้ก็
ประมาณ
ตัวนี้เฉลี่ยแล้วกินน่าจะประมาณสัก12กิโลถึง13กิโลลิตร
อ๋อต่อ
จริงๆคน
ครับ
ลิตร
ขี่พี่ว่าเขาไม่คิดเรื่องน้ำมันหรอก
ค่ะ
อันนี้เป็นไงครับพี่สวัสดีครับพี่ครับ
เป็น เฟรมของ Softail
เป็นรุ่นอะไรครับพี่
ครับผม
อันนี้พี่แม็
พี่แม็ก
กยูเทิร์น
แม็ก u-turn
อ๋อพี่แม็กยูเทิร์น
เป็นช่างตัดผม
ใช่ใช่ค่ะใช่
ตอนนี้มี20กว่าสาขาแล้ว
แล้วฮะ
ปิดไป10สาขาน้ำท่วม
อ๋อ
ไอ้ปิดไม่ต้องพูดถึงหรอกเอาที่เปิดพอ
พี่แม็กบอกอนงไม่ต้องอนงไม่ต้อง
เออ นี
อันนี้รุ่นอะไรครับพี่แม็กครับ
่
อันนี้มันจะเป็น custom ครับเป็นรถสร้างขึ้นมา
อ๋
แต่หนูจะบอกนะว่าห
ครับยางหลังมันจะใหญ่
อ
นูบอกเลยว่าหนู
คือแต่งหน่อยใช่ไหมมีโอกาสแต่ง
ดูมาหลายคันมาก
อ่าฮะ
หน่อย
คันนี้เหมือนพี่เขามากที่สุด
จริงป่ะ
มันเป็นผอมๆมันเป็น
มันเป็นผอม
ตัวเป็นตัวเขาเป็นตัวเขา
เออ
รถมันผอมๆเหมือนพี่เขา
ไม่จริงเป็นรูปทรงหมายความว่าที่เราชอบแล้วเรา
สไตล์
ค่ะ
สร้างมันขึ้นมา
อ๋อ
จริงๆกว่าจะได้ขี่เนี่ยมีตังค์10 ล้านก็ซื้อไม่ได้นะ
ทำไมพี่
ทำไมฮะ
เพราะมันทำเองอะ
อ๋อทำเอง
ทำขึ้นมาเองสร้างขึ้นมาเอง
ไม่มีใครเหมือนเราหรอก
ใช่ใช่ไม่มีใครเหมือนเรา
เอ๊ะส่วนใหญ่มีแต่ผู้ชายขับผู้หญิงมีขับไหมคุณโหน่ง
มีไหมพี่
ผู้หญิง
โอ้ไหนคะไหนขอดูชมหน้า
มี อันนี้จะขี่
อ๋อนี่ขี่ด้วยเหรอฮะ
อ๋อโอเค
อันนี้เป็นแฟนของคุณเต่าบิน
อ๋อ
ของพี่เต่า
พี่อะไรนะฮะ พี่ฝนขี่คันไหนครับพี่ฝน
พาไปดูหน่อยเดินมา
เดี๋ยวขอนึกเดิน
หน่อยฮะเดินมาด้วยกัน
มาด้วยกันนะมาด้วยกันนะคะเชิญเลยค่ะ
มา พี่ฝนขี่คันเล็กๆนะผู้หญิงส่วนใหญ่
เออ
อ๋อรุ่นนี้รุ่นอะไรรุ่นนี้เขาไงฮะถ้าในวงการ
อันนี้เป็น Heritage อะค่ะ แต่ว่าเป็นตัดทำเป็นโอสคูอะค่ะเป็นแนวโอสคูแนว
อ๋อ
bobber อะค่ะ
หนักไหมพี่หนักไหมหนักไหม
ใช่ค่ะ
หนักไหมพี่
น้ำหนักพี่เขาเหรอ
ก็
ไม่ใช่
ไม่ใช่รถสิ
เท่าไหร่
<laughs> ก็ถ้าเกิดตัดออกแล้วมันก็จะเบาลงนิดนึงค่ะ
ขี่มากี่ปีแล้วพี่ขี่มากี่ปีแล้ว
นะฮะ
ปีหนึ่งค่ะ
ชอบเองหรือว่ามีใครชักชวนคะ
ตอนแรกสามีขี่ก่อนแล้ว
สอนสามีไปก่อนเรื่อย
เราก็ซ้อนไหมฮะ
ไม่ค่ะสามีไม่ให้ซ้อน
ๆเอาไม่สอนด้วย
พอสามีขี่เสร็จก็พลิกตัวให้เมียขี่บ้าง
ใช่ ไม่ให้ซ้อน
คนละอันกันมั้ง
อะไรอย่าง
ไม่ให้ซ้อนเพราะว่า ตัวหนักไป
เอาละโอ้โหถ้าพี่หนักหนูเหลืออะไรอ่ะ
เอ้าอย่างนั้นมันไม่ซ้อนส่วนใหญ่ฮาร์เลย์ไม่ค่อยซ้อนเหรอฮะ
จริงๆผู้หญิงอ่ะถ้าคนชอบขี่เขาก็จะขี่อย่างเงี้ยแฟนพี่เต่าเนี่ยชอบขี่ก็คือขี่แล้วก็แฟนก็จะสร้างรถให้ขี่หรือว่าซื้อรถให้ขี่
ก็ขี่เลย อ๋อทำให้
ครับ
แต่ถ้าเมียผมซ้อนเมียผมจะนั่งอย่างนี้เลย
ทำไม
เพราะเมียผมขาไม่ได้
อ๋อจะบอกว่าใหญ่
เฮ้ยเวลาเมียคุณโหน่งซ้อนเสียงอะไรมันดังปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสียงอะไรฮะ
อ๋อนมตี
อ๋อ
เอ้ยคันหน้าไอ้คันหลังนึกว่าเปิดไฟเลี้ยว
ที่ไหนได้
นมเมีย
ถามพี่ป๊อปคอร์น
อันนี้คนซ้อน
คนซ้อน
อันนี้คนขี่
เดี๋ยวมาถามพี่ป๊อปคอร์น
ถามพี่เขา
ความพิเศษของรถฮาร์เลย์ในแต่ละคันหนู
นี่เขาถือ
พี่ประคอนมานี่ฮะพี่ประคอนมา
ถามพี่ป๊อปคอร์นเลยความพิเศษของรถฮาร์เลย์ณตอนนี้ที่พี่เห็นอยู่มีหลายคันมากหนูให้พี่พาหนูไปดูเลยว่าความพิเศษของแต่ละคันจุดเด่นของเขา
ไปเจาะรุ่นเด่นๆที่แบบว่าน่าสนใจถ้าเกิด
ใช่ หนึ่งแหละหายากสอง limited อ่ะ
ที่แบบคนอยากได้ฮาร์เลย์นะจะแบบไปดูกันได้ว่ามีอะไรบ้าง
ใช่
ลองพาไป
ได้
มาพาไปเลย
ดูพี่
ครับได้ครับตัวนี้เป็น sidecar เป็นเครื่อง EVO ฮะรุ่นเก่า
โอ้นี่กี่ปีแล้วฮะเนี่ย
ตัวนี้รู้สึกจะประมาณปี น่าจะประมาณ89หรือ90เนี่ยแหละครับ
โอ้โห
ตัวนี้ครับ
ความพิเศษของคันนี้เนี่ยหนูรู้ว่าตรงนี้แน่นอน ถูกต้องไหมคะ
ใช่ฮะ
ซ้อนได้นั่งได้
ก็คือซ้อนได้เปิดแล้วก็นั่งซ้อน
อ๋อมันเปิดออกอย่างนี้นะฮะ
เป็น sidecar ครับ
คือถ้าฝนตกคนขับก็เปียกคนซ้อนไม่เปียก
แต่เขาไม่เปียกนอนมุดอยู่ไม่เปียก
ใช่
อย่างคันนี้เมื่อกี้ที่เราไปดูสไปเดอร์
นี่ของสจเคียง
สจเคียงนี่ครับสจเคียงเจ้าของรถ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อย่างตัวนี้มันเป็นตัว touring 3ล้อ touring
เท่าไหร่ฮะท่านสจ
โอ้
ล้านกว่า จริงๆแล้วมีมอเตอร์ไซค์เยอะหลายคันที่บ้านมีชอบ
ครับผม
ค่ะ
เป็นคนชอบรถ
แต่จะบอกว่าคันนี้เหมือนธรรมะทแมงกว่าคัน
ฮะฮะ
อ๋อนี่ไงที่ซ้อนเห็นนะจะมีเบาะนั่ง
แคนแอม
มีเพลงฟัง
สบายๆ
อ๋อโอ้
อุ้ย
คือไม่
สบายเลย
เครื่อง
ตกอ่ะ
ดู
ไม่
เสียง
ทันสมัยนะฮะ
ตกไม่ตก
หน้าหลัง
มีเครื่องเสียงไหมฮะอ๋อนี่ฮะลำโพง
มีครับ
เราลองโชว์หน่อย
ลองสักไหนลอง อ่ะ
ไทยแลนด์ไทยแลนด์ สามัคคีสามัคคีประเทศไทยไทยแลนด์
พี่น้องครับ
ไทยแลนด์ไทยแลนด์
ไทยแลนด์ไทยแลนด์ปูนปูน
โอ้ย
โอ้ย
ไม่มีปูน
โอ้โหโอเคค่ะ โอ้โห
อย่างนี้จะเพลิน
เพลิน
เพลินกรุงเทพเชียงใหม่เนี่ยเพลินมาก
เพลินครับ
คือไม่รู้ตัวเลยว่าถึงเชียงใหม่แล้ว
มีเพลงฟังสบายๆมีเบาะนุ่มๆอันนี้ที่ดังนี่
นี่อ่ะ
เดี๋ยวก็จะดังสักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะดับไป
เป็นสัญญาณเตือนครับไม่ใช่ครับแป๊บเดียว
โอ้ย
อ๋อ
มันจะดัง
เดียว
10 วิครับ
ยาวขนาดนั้นน่ะ
อ๋
อันนี้
ส่วนแล้ว
อ
ก็ของสจคันนี้นะฮะ
มาคันนี้เป็นฮาร์เลย์เป็น
สวยสวยสวย
คันนี้ค่ะ
ฮาร์เลย์ 3 ล้อ3ล้อหลัง ครับผมนี่เป็นตัวปี 2010
โอ้โห
เนี่ยอย่างรุ่นนี้หายากไหมฮะ
นี่ครับ ไม่ยากครับแต่ตัวนี้จะต้องสั่งเฉพาะครับบางที
ประมาณเท่าไหร่เจ้าของคนไหนฮะ
เจ้าของอยู่ไหนเอ่ย
กี่ปีแล้วพี่เป็นเจ้าของเข้ามาค่ะ
2 ปีครับ
2 ปีแล้วเหรอคะชอบตรงไหนของรถคันนี้พี่
ไม่ล้มครับ
ไม่ล้มง่ายง่าย
ไม่ล้มไม่ล้มแต่ถ้าคนขี่ไม่เป็นก็ล้มนะ
ปลอดภัยครับ
เออ
มันคือไปหักเลี้ยวไวๆอะไรเงี้ย
อันนี้ซ้อนได้ไหมพี่ตี
สอนได้ครับ
แล้วตรงนี้คืออะไรครับพี่ตี
กระเป๋าครับ
ขออนุญาตเปิดดูได้ไหมฮะ
เสื้อผงเสื้อผ้าไปไหนถึงไหนถึงกัน
ฮาร์เลย์ถ้าทำสีปุ๊บราคาจะจบเลย
เฮ้ยโอ
โอ้้กว้างเลย
กว้างนะ
ใช่
นะครับผม
หนูมีความรู้สึกว่า ข้างกระเป๋าล่างก็มีเหรอคะ
มี
อันนี้เป็นเช็คเงินสดฮะ
อีกแล้วฮะ
ใช่ครับ
เช็คเงินสดฮะ
เหมือนรถคันนึงเลยพี่หรือรถเก๋งคันนึงอ่ะเปิดหลัง
ครับผม นะ
โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย
เปิด โอ้โหดูดิ
อ๋อนี่นะคุณผู้ชมเปิดอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะฮะอ๋อ
อ๋อ
แล้วจริงๆจริงๆแล้วหนงจะบอกว่า บางคนขี่แบบนี้ พอขี่ไปปี2 ปีบางทีไม่ชอบไปเปลี่ยนเป็นรุ่นอื่นแบบว่ามันเปลี่ยนได้หลายรุ่นอ่ะ
ทดลองกันไปเรื่อยฮะทดลองกันไปเรื่อยครับ
อย่างป๋าตู้เนี่ยเคยขี่มาหลายรุ่นแล้ว
ครับผมโอ้ย
ครับ
แต่ก่อนขี่ฮาร์เลย์ตอนนี้มาขี่
ทุกรุ่น
GSBM
อ๋อ
เนี่ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วเห็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
ฮะ
ขี่200 300นะ
โอ้ย
200 คันอะ
ความเร็วครับความเร็วความเร็ว
โอ้ยความเร็ว
ไอ้พัน
เนี่ยพวกยังไม่อยากให้มา ในช่วงนี้
ขี่เร็วขี่เร็ว
ขี่เร็วป๋าขี่เร็วนะอ๋อมีคนซ้อนไหมป๋า
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีอ๋อส่วนใหญ่ฮาร์เลย์จะไม่ชอบให้คนซ้อนหรือเปล่าฮะหรือว่ามันไม่
มันหนักไหมมันหนักไหมพี่มันเก็บ
มันไม่สะดวกครับ
คล่องตัว
ไม่สะดวกไม่
อ๋อ
แต่ถ้ามันมีก็ได้ใช่ไหมฮะ
สะดวก มีก็ได้มันไม่คล่องตัว
มันอยู่ที่เมียเมียจะตามหรือเปล่า
อ๋อถ้าเมียตามก็
แต่อย่างเงี้ยสะดวกของพี่ตีเนี่ยจะสะดวก
โอ้ยตีสะดวก
ดีสบายนะ
เพราะที่ซ้อนเขาทำมาเพื่อซ้อน นะฮะแต่ขาไปนะไม่มีใครซ้อน
ขากลับ
มีคนซ้อน
ใครอ่ะ
นะฮะ <laughs> มึงต้องมี เดี๋ยวเชิญข้างหน้าเวทีแล้วกัน
เอางี้อ่ะพี่กะโลแล้วพี่จะกระจุมจุ๋ม
ทุกประจำครับทุกประจำ
เรียกยากมาก
โอ้เรียกยากค่ะ
โอ้
ขอบคุณพี่เขาหน่อย
โอเค
ขอบคุณค่
ขอบคุณพี่จุกจุ๋มด้วยนะ
ครับนะครับครับผม
ะ
ฮะ
ครับทุกประจำจ้ำมั่มโดมิโนโตโรป๊อปคอร์น
พี่ป๊อปคอร์น
นี่จะจำมั่ม
ยินดีรับใช้บริการครับ
โตโลโปโลคอปคอน
ครับผม
ให้พี่โหน่งฝากเลยว่าคนรักฮาร์เลย์แล้วก็ฝากเลยว่ามีกิจกรรมอะไรให้เราร่วมบ้าง
ไม่จริงๆแล้วถ้าอยากมีเพื่อนไม่จำเป็นต้องมีรถฮาร์เลย์ก็ได้
ค่ะ
ฮะ
นะถ้าอยากมีเพื่อนก็มาเข้ากลุ่มพวกเราได้
ค่ะ
มาคุยมาถามอะไรคือเขาจะไม่ปิดกั้น
ไม่ปิด
ค่ะ
ไอ้ผมอยากมีรถบ้างทำยังไงผมขี่รุ่นนี้จะดีไหมเขาจะบอกหมดเลย
กั้นคือไม่
ค่ะ
แล้วรุ่นไหนที่ไม่เหมาะกับเขาใช่
ติดต่อสื่อสารยังไงนะแล้วยังไงจะติดต่อยังไงฮะหมายถึงว่าอยากมาเข้ากลุ่มอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเจอกลุ่มฮาร์เลย์ที่ไหนผมบอกเจอ2 ล้อที่ไหน
เฮ้ยพี่น้อง
ได้เลยเหรอ
เข้าได้เลย
โอ
มาคุยได้เลยเขาจะบอกเขาจะแนะนำว่าขี่อย่างนี้ดีตัวนี้ดีตัวนี้ไม่ดีเขาจะบอกหมดเลย
้ย อืม แต่หนู
จำเป็นต้องมีรถไหมฮะ
ไม่จำเป็นต้องมีรถ
แต่หนูจะบอกว่าตั้งแต่พี่โหน่งขับฮาร์เลย์มาพี่โหน่งเขารู้สึกว่าเขารอบรู้เขาเรียกว่ารอบรู้ไปนั่นไปนี่มีเพื่อนเยอะเขาจะมีนั่นมาคุยมีนี่มาคุยกับหนูตลอดเลย
มันมีความสุข
กว้างขึ้น
นะ
มีความสุขมีความสุขและจริงๆแล้ววันนี้ก็มีติดงานด้วยหลายๆคนที่ยังไม่
กว้างขึ้น ใช่ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ได้มาแล้วก็พวกที่มาด้วยหลายๆคนก็บางทีก็ลางานมาอันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะ
ขอบคุณด้วย
ขอบคุณทุกคนนะฮะกลุ่มนครปฐมกลุ่มชัยนาทนะฮะแล้วก็กลุ่มบิ๊กโมมาด้ากลุ่มเดลมาทอนนะฮะกลุ่มเต่าบิน
และกลุ่มนี้กลุ่มนาย
ยอดแหลม
เด
ยอดแหลมยอด
ด้วย
นายยอดแหลม
แหลมด้วยยอดแหลม
ยอดแหลมด้วย
นะฮะ
หลายๆคนหลายๆคนนะฮะ
จ้ะ
นี่ต้องบอกว่าเมื่อก่อนนะเวลาเรามองว่าใครที่ขับฮาร์เลย์เป็นกลุ่มๆดูเหมือนเอ้ยมันน่ากลัวนะคุณโหน่งแต่พอเราฟังพี่ๆเขาหลายๆคนเนี่ยว่า
อ่าฮะ
อืม
เขาไปเป็นกลุ่มแล้วกลุ่มเนี่ยไปทำความดีให้สังคมมันภาพมันเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อน
ใช่ ใช่ ภาพมันเปลี่ยนเลย
ทริปของเราเนี่ยทริปของเราที่จะออกไปเนี่ยสมมุติเราจะออกไปขี่รถกันเนี่ย
ไม่ใช่ว่า
ค่ะ
ครับ
เขาจะนัดเลยว่าสมมติพรุ่งนี้จะไปขี่รถกัน
ค่ะ
ขี่ไปไหน
อืม
สมมตินครนายกไปทำอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ไปขี่ไปเล่นๆอย่างเดียว
ใช่
เอ๊ะโรงเรียนนี้ ขาดหนังสือขาดอุปกรณ์การกีฬา
ค่ะ อืม
ก็จะโทรคุยกันปรึกษากันว่าเอ้ยคนนู้นช่วย 5,000 คนนี้ช่วย 3,000 คนไหนมีน้อยช่วยตามน้อยใครอยากช่วยเยอะช่วยเยอะ
เออเอออืม ค่ะ อืม
แล้วเราก็เอาตรงเนี้ยเอาไปมอบให้กับน้องๆหรือว่ามอบให้กับอย่าง
ค่ะ
ตอนนี้หน้าหนาวก็อาจจะเอาผ้าห่มไปมอบ
ค่ะ อ๋อ
อะไรประมาณเนี้ยถือว่าเราไปแล้วไม่เสียเที่ยว
ใช่
นะฮะไปได้ประโยชน์
จะบอกว่ากิจกรรมของกลุ่มฮาร์เลย์เป็นการที่เขาเรียกเรียนแบบได้กลุ่มไหนที่มีกลุ่มมากกว่า10คนขึ้นไปก็เรียนแบบได้
ครับ ครับ
ทำบุญทำความดีแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเป็นสิ่งดีมากวันนี้จะบอกว่าขอบคุณมากๆไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะคะส่วนข้าวกล่องที่กินไปถ้าเกินแล้วก็ตัดทอนเรื่องค่าตัว
เป็นสิ่งดี อ่ะ นะฮะ 300กว่ากล่องนะครับตก
เราต้องตัดทอนเรื่อง
ครับผม
คันละประมาณ2 กล่อง
ค่าตัว
อ๋อนี่หักค่าข้าวกล่องด้วย
นะ
หักเรียบร้อยแล้ว
แต่จริงๆเชิญมาอีกได้นะครับ
ได้
ครับผม
ยังมีเยอะกว่านี้แล้วก็บอกว่าทุกคนมาด้วยใจ
ค่ะ ใช่ ใช่
ถ้าบอกว่าขี่รถกันพวกนี้ ทุกคนจะเตรียมพร้อมเลยนะ
ไปเลย
เออ
เรื่องงานเนี่ยจริงๆบางคนก็แบบว่าธุรกิจส่วนตัว
ค่ะ
ก็ลาได้บางทีก็ให้ลูกน้องดูแลแต่ถ้าบอกว่าขี่รถเนี่ยมันจะรีบเลย
ค่ะ มันจะรีบเลย
มันมีเป้าหมายเดียวกัน
มันจะมีใจที่ว่าจะให้ถึงพวกนี้
เออ เออ
เหมือนพวกนี้ วันนี้ที่เขารู้ว่าจะมารายการ
ค่ะ ค่ะ
โทรบอกแล้วว่า
กิ้งเดียว
ก็เตรียมพร้อมมาด้วยใจกันหมดเลย
นี่ไง
ก็ถามนี่หนุ่มๆอย่างรถพวกนี้โดนใบสั่งไหมมีเคยโดนใบสั่งไหม
จริง ๆ แล้วตำรวจไม่ค่อยเรียก จริง ๆ ก็มีเรียกบ้างถ้าเกิดเราไปทำผิดกติกาเราขับ ผ่าไฟแดงอย่างเงี้ย
ปาดหน้า
ปาดหน้าปาดหลังขับไม่ดีอะไรเงี้ยจริงๆเราต้องเคารพกฎหมายด้วย
ใช่
ส่วนมากคนขี่ฮาร์เลย์จะต้องใส่หมวกกันน็อกขี่
เขาทุกคนเลยนะถือว่าตอนนี้เป็นแบบอย่างที่ดีมากเลย
มันเป็นการป้องกันด้วยครับผมนะฮะอย่างน้อยๆสมองเราเก็บง่าย
เอาล่ะวันนี้ถือว่าขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณพี่ๆกลุ่มฮาร์เลย์ทุกท่านด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ที่สำคัญคือผู้ชายคนนี้เรารู้แล้วว่าของสะสมเขาเป็นอะไรและกิจกรรมยามว่างเขาทำอะไรนอกจากสร้างเสียงหัวเราะและทุกคนมีความสุขเขายังมีของรักของเขาด้วยพี่นงชัชชาค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ช่วงหน้าค่ะตุ๊กกี้ contest เขารออยู่รับประกันความฮาแน่นอนเดี๋ยวกลับมากับตุ๊กกี้ตุ๊กกี้โชว์ค่ะ
ขอบคุณครับ
พบกับพี่แอดคาราบาว
ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่ เพียงตัวและจิตใจ
พี่เสกใช่ไหมครับพี่เสก เขาขอพี่เสกเขาขอพี่เสกพี่เสกครับพี่เสกเชิญครับพี่เสก
เหมือนชีวิตผ่านผ่านคืนวันอันเดียวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร
พี่เสกครับผม
เรื่องด้านดนตรีเนี่ยมีทักษะที่ดีมาก
เนื้อเสียงเขาใช่เลยครับ
พูดดี